สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับโอ๊ตกาลาดนะครับผมก็ต่อเนื่องจากคลิปของพี่ก๊อฟนะครับที่เป็นล้อเดิมนะครับก็วันนี้มีลูกค้า หลายท่านนะครับที่ถามเข้ามาว่ามีล้อขอบ 18 ไหมที่ 5 รูใส่พวกวีโก้รีโวนะครับก็วันนี้โอ๊ตขอหยิบยกมาสัก1ล้อนะครับตัวนี้จะเป็นงานไทยนะครับผมเป็น TE37 นะครับตัวนี้ ล้อก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับแต่ย้ำว่าเป็นสีเดิมนะครับผมงานเยสต้านะครับผม นี่หรือยัสต้านั่นเองอ่านได้หลายอย่างทั้งเยสต้ายัสต้าอ่านได้หมดนะครับก็เป็นงานไทยนะครับผม ก้านจะเป็นประมาณสีด้านนะครับผมหรือว่าสียิงทรายนั่นเองส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นสีชานะครับขอบเงานะครับล้อตัวนี้นะครับผมกว้าง 9.5 นิ้วนะครับผมแล้วก็ offset 25 ก็จะมีความยื่นเป็นพิเศษเลยนะครับผมก็สามารถถ้าเป็น Revo Z Edition เนี่ยจะเหมาะมากเพราะว่า Z Edition เนี่ยเขาจะมีโป่งนะครับพอใส่โป่งเข้ามาเนี่ยพอใส่ล้อเล็กปุ๊บล้อมันก็จะฟีบนะครับผมมันคล้ายๆกับว่าคนแขนด้วนนะครับแต่ถ้าท่านเอาล้อตัวนี้ 9.5 ไปใส่ปุ๊บล้อจะมันพอดีกับโป่งเลยนะครับผมจะสภาพสวยเลยหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชอบล้อยื่นๆนะครับพวก Vigo Revo Titan ตัวเตี้ยเอาไปใส่ก็ไม่เสียหายนะครับแต่ก็ต้องคุยกับพี่จ่าเขานิดนึงนะครับเพราะว่าล้อมันจะยื่นนะครับหรือว่ารถเก๋งหรือว่ารถท่านไหนนะที่ชอบยื่นๆตีโป่งมาแล้วอยากจะให้มันพอดีซุ้มก็ตัวนี้จัดได้ขอบ 18 TE37 นะครับยางที่เราให้ก็เป็นยางสภาพสวยนะครับผม แบบนี้เลยครับผมยางซูแม็กนะครับผมหรือว่าซูแม็กนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ขอบ 18 ถ้าจำไม่ผิดสเปคน่าจะเป็นตัว 255 นะครับเดี๋ยวผมดูก่อน255 50 18 นะครับ แบบนี้หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับอยากจะได้เป็น 255 55 18 265 60 18 นะครับยางเดิมก็เรามีให้บริการนะครับหรือว่าจะเป็นยางแก้มเตี้ยแบบนี้แบบ คล้ายๆแบบนี้เราก็มีเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็ เรารับบัตรเครดิตทุกบัตรนะครับผมแล้วก็มีบริการผ่อนชำระนะครับสูงสุดถึง10 เดือนเลยนะครับร้านเราตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลพระราม 2นะครับที่อยู่ในซอยบางขุนเทียนชายทะเลซอยท่าข้ามที่อยู่ใกล้ๆกับโฮมโปรอันนั้นไม่ใช่นะครับเราอยู่ในซอยบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนมาได้หมดเลยนะครับร้านหยุดทุกวันพุธเท่านั้นนะครับเสาร์อาทิตย์เปิดนะครับบริการให้สำหรับที่ลูกค้าท่านไหนนะครับที่เป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าเป็นที่ข้าราชการนะครับที่หยุดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เราก็ยินดีให้บริการครับวันอาทิตย์ร้านอื่นเขาหยุดหมดครับร้านเราเปิดให้บริการทุกท่านนะครับแต่ปิดเร็วนิดนึงปกติเปิดตั้งแต่ 9:30 นจนถึง 6 โมงเย็นนะครับถ้าวันปกติแต่ถ้าเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ 9:30 นจนถึง 4 โมงเย็นเท่านั้นนะครับก็วันนี้โอ๊ตฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม TE37 ก้านยกสวยๆแบบนี้นะครับผมงานไทยก็ท่านไหนสนใจรีบติดต่อสอบถามได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ